การให้เขาเดินทางมาครั้งหนึ่งมาโรงพยาบาลเนี่ยบางทีเขาต้องจ้างรถมาครั้งหนึ่งสองสามพันบ่อยๆครั้งคนไข้ไม่มาโรงพยาบาลเพราะว่าบางทีมันขัดสนติดขัดยิ่งให้มาเฝ้ามารอด้วยผมคิดว่ามันเป็นภาระไม่ว่าเป็นการขัดงานการเสียโอกาสต้องหยุดงานของญาติๆที่มาเฝ้าผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่กระทบกับชีวิตของผู้รับบริการครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรามองเกินโรคไปมองถึงความเป็นคนของเขามองถึงครอบครัวเขามองถึงสังคมของเขาผมเชื่อว่าเราจะช่วยเขาได้มากขึ้นครับ ฉะนั้น One Day Surgery เนี่ยถ้าเรามาขับเคลื่อนเราลดภาระลดเวลาในการอยู่โรงพยาบาลได้ลดการมาโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นได้การที่เขากลับบ้านได้เร็วขึ้นเนี่ยก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป การทำชาร์จหนึ่งชาร์จเนี่ยฮะคุณพยาบาลใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยเฉลี่ยถ้าเรา admit คนไข้ไป สิบ คน คุณพยาบาลต้องใช้เวลาถึงสองร้อยนาทีเอกสารไม่ได้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยคนไข้ One Day Surgery มีแค่เอกสารอยู่แค่แผ่นเดียวถ้าคิดว่าสองร้อยนาทีเนี่ยเราเอาเวลาตรงนี้มาให้กับคนไข้คนไข้ได้รับการดูแลจากคุณพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยนาที ไม่ต้องมีเอกสารตรงนี้มากมายภาระเอกสารน้อยลงน่าจะช่วยทำให้คุณพยาบาลและคุณหมอฮะมีเวลาให้คนไข้เพิ่มขึ้นด้วย มีงานวิจัยหลายงานแม้ในประเทศไทยครับพบว่าประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่ต้องมานอนโรงพยาบาลก่อนหนึ่งวันเนี่ยจริงแล้วอาจจะไม่มีความจำเป็นนะฮะมีอยู่ประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะที่จำเป็นต้องมานอนก่อนหนึ่งวันเพื่อประเมินก่อนผ่าตัดของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจประเมินคนไข้ว่าเอ้ยโรคเนี่ยเราผ่าได้นะหลังจากนั้นเราจะส่งพบกับทางวิสัญญีแพทย์เลยฮะที่หน่วยผ่าตัดวันเดียวกลับครับถ้าคนไข้จะต้องเจาะเลือดหรือตรวจวินิจฉัยห้องปฏิบัติการอะไรบ้างซึ่งเราจะเตรียมให้วิสัญญีพร้อมเลยครับฉะนั้นคนไข้จะไม่เสียเวลาครับพอเจาะเลือดเจาะแลบอะไรตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ็กซเรย์เรียบร้อยก็จะขึ้นมาพบวิสัญญีฉะนั้นวิสัญญีแพทย์เนี่ยก็จะตรวจประเมินว่าคนนี้ผ่าตัดได้ไหม คนไข้เนี่ยฮะถูกประเมินแล้วเรียบร้อยฉะนั้นจะมีการถามความสมัครใจว่า ญาติและคนไข้สมัครใจเปล่าหลังจากนั้นก็จะเป็นการเทรนญาติและคนไข้ครับให้เตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัดว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ก่อนผ่าตัดประมาณสี่วันก็จะมีการ confirm โดยทีมพยาบาลอีกทีว่าคนไข้และญาติพร้อมไหมที่จะผ่าตัดในวันนี้หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันก่อนผ่าตัดก็จะมีการโทรไปว่าสิ่งที่ได้เตรียมความพร้อมเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นยาโรคประจำตัวอะไรต้องทานอะไรต้องหยุดคืนก่อนผ่าตัดเนี่ยระหว่างการมานอนโรงพยาบาลกับนอนที่บ้านผมคิดว่าการนอนที่บ้านน่าจะนอนหลับสบายกว่าเนาะ ในวันผ่าตัดก็มีการตรวจวัดความดันเช็คสัญญาณชีพต่างๆเพื่อดูว่าคนไข้พร้อมไหมรวมถึงสภาพจิตใจฮะว่าคนไข้เป็นยังไงบ้างทางทีมวิสัญญีแพทย์กับทีมพยาบาลห้องผ่าตัดก็จะมารับคนไข้ต่อไปเข้าในห้องผ่าตัด หลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็จะมีห้องพักฟื้นของทางวิสัญญีซึ่งตรงนี้มีความสำคัญครับประเมินว่าคนไข้ตื่นดีไหมฟื้นตัวพร้อมไหมไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะ ก่อนจำหน่ายออกจากหน่วยพักฟื้นนะครับเมื่อคนไข้จำหน่ายจากทางวิสัญญีมาก็จะมีการประเมินจากทางพยาบาลก็หลังผ่าตัดมาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงมีความปวดระดับไหนการรับรู้สติเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าหากไม่พร้อมการดูแลก็จะเปลี่ยนไปครับก็จะนำคนไข้สู่หอผู้ป่วยครับจะไม่มีการที่จะส่งคนไข้กลับบ้านทันทีถ้าหากไม่พร้อม ตั้งแต่การเตรียมการดูแลระหว่างผ่าตัดจนถึงหลังผ่าตัดเนี่ยฮะถ้าเราเตรียมได้ดีดูแลได้ดีมีความพร้อมของทีมนะฮะคนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้นร่วมกับการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เหมาะสมมีเทคนิคในการผ่าตัดดีโดยเฉพาะในเรื่องของการผ่าตัดสองกล้องเวชภัณฑ์ต่างๆที่ทำให้การฟื้นตัวคนไข้เป็นไปได้เร็ว การควบคุมการความเจ็บปวดที่ดีนะฮะทำให้คุณภาพในการให้บริการเนี่ยมันดีขึ้น ญาติก็จะถูกให้ความรู้ในการร่วมดูแลกับทางโรงพยาบาลครับโดยเป็นเหมือนพยาบาลเฉพาะกิจครับฉะนั้นตรงนี้ฮะเราจะกำลังจะเทรนญาติให้เป็นเหมือนกับพยาบาลเฉพาะกิจฮะเพื่อดูแลญาติเขาคุณพ่อแม่เขาหรือแม้แต่พี่น้องเขาหรือแม้แต่ลูกๆเขาถ้าเขาได้ความรู้ตรงนี้โดยมีคุณพยาบาลคอยกำกับติดตามฮะผมเชื่อว่าเขาจะเป็นพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก เพราะว่าเขาเข้าใจคนไข้ได้มากกว่า
การผ่าตัดวันเดียวเนี่ยผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องยุ่งถึงญาตินั้น และอีกอย่างการไปพักที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะกระทบหลายอย่าง เรื่องอาหารการกินไงรองรับสำหรับคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เตียง ดีกว่า เขาดูแลตรงที่ว่าพอพอผ่าตัดเสร็จแล้วก็จะมานั่งพักรอดูอาการก็ติดตามได้ดีจะแนะนำว่า ดูแลยังไงกินยาตามกำหนดอย่างนี้ถ้ามีอาการผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เราสบายใจว่าเราผ่ามาแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบอย่างอื่นเราไม่กังวลเลย
การที่เราลดความแออัดเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือผู้รับบริการครับในเมื่อระบบบริการถ้าเราสามารถทำให้เขาสามารถใช้เวลาในโรงพยาบาลได้น้อยเวลานั้นจะไปเพิ่มให้คนไข้อีกกลุ่มหนึ่งทันที มันไม่ได้หายไปไหนครับมันถูกเอามาแชร์กับคนที่ต้องการการดูแลเพิ่มขึ้นฉะนั้นคุณภาพการดูแลรักษาน่าจะดีขึ้น ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาต่อยอดของเราไปเรื่อยส่งเสริมป้องกันแล้วก็การรักษา มีคลินิกศัลยกรรมออนไลน์ฮะประเมินคนไข้ที่โรงพยาบาลอำเภอเลย เข้าระบบ Telehealth มาเจอเราอีกทีฮะในวันผ่าตัด ยังรวมถึงอย่างอื่นอีกหลายอย่างฮะที่เป็นหัตถการเพื่อเพื่อการตรวจวินิจฉัยนะฮะที่เราเข้ามาในระบบของ One Day Surgery ครับก่อนที่จะเป็นโรคเราก็มีเรื่องของการตรวจวินิจฉัย โดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทางเลือกให้มากขึ้น ความสุขจะเกิดขึ้นครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยด้วยความเป็นแพทย์ฮะผมมองความเป็นคนด้วย ไม่แค่เขาเป็นโรคอย่างเดียวครับ